สวัสดีครับ พบกับเรา Hroyrang นะครับผมมานั่งเล่า
อืม
วันนี้นะครับผมเราก็จะเอาเรื่องที่หลายๆคนคงจะเห็นภาพกันแล้ว แล้วก็เกิดความสงสัย ว่าเหตุการณ์การตกท่อของคุณป้าคนหนึ่งที่เข้ามาพูดกับคุณชัชชาติโดยตรง
เขาไม่ได้พูดเฉยๆเขามาทักทายด้วย
ทำไม
แสดงความยินดีเหมือนจับมือดีใจด้วยนะที่เป็นผู้ว่า
ใช่ไหม
เออ
เรื่องของเรื่องก็เกิดในตอนไหนนะตอนนั้นที่เขาสรุปคร่าวๆยุคของใคร
ปี 61 ยุคอัศวิน
ที่เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
และจนตอนนี้
ตอนนี้ก็มาเป็นชัชชาติแล้วไงเออแล้วเขาก็เลยแบบคงจะมาร้องหลายเที่ยวแล้วแหละแต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงผู้ว่าได้คราวนี้ก็เลยจัดซะหน่อย
โอเคเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้กันให้ฟังนะจ๊ะต้องเกริ่นกันอย่างนี้เลยนะผมว่าเหตุการณ์เนี่ยนะมันเกิดขึ้นในวันที่28กันยาปี2565เฮ้ย2665ใช่ไหม
อะไร
<laughs> ไม่ได้ดูพศนาน
65นี่แหละ
<laughs>
เออเรื่องมันอยู่ที่สภาเขาประชุมสภากันอยู่พอประชุมสภากทมประชุมเสร็จปุ๊บเขาเดินออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ป้า
นั่นแหละนางสุธา ใช่ไหมสุธา
สิโนบลเออคุณป้าเขย่ามือนี่แหละ
คุณป้าเขย่ามือ
เออ
อายุ64ปี
ใช่
บุกห้องประชุมจี้ถามเลยว่าเหตุการณ์ที่ตนเนี่ยนะตกท่อเนี่ยมันตั้งแต่วันไหนนะวันที่5ธันวา 61แต่ไร้การเยียวยา
อืม อืม เขาเรียกคนนี้เลยเขาไม่ได้ไปหาผู้ว่าเลยนะทีแรกอ่ะเขาไปหาคนที่เค
คุยเขา
ยคุยเขาไว้ก่อนแล้วเนี่ยชื่อนรงค์เรืองศรีปลัดกทม
อ๋อคือคนแรกเป้าหมาย target แรกปุ๊บ
คือใช่แต่ครั้งเนี้ยเขาก็กะว่าผู้ว่าเนี่ยเข้าถึงง่ายเขาก็เลยรอจังหวะพอดีผู้ว่ามาพอดีเลย พอผู้ว่าก็เห็นนั่งคุยกันอยู่ผู้ว่าก็เลยเข้ามา เออพอดีกำลังเตรียมตัวจะไปปฏิบัติภารกิจ ไอ อีกทีหนึ่งเนี่ยพอประชุมออกมาเสร็จปุ๊บก็มาเจอเลยแล้วก็เดินเดินย้อนมาถาม ระหว่างนั้นป้าก็เลยจัดการเลย shake hand shake hand
ใช่ไหม
เออ แต่ว่าดูจากพฤติการแล้วนะคือบางคนมองว่าเฮ้ยป้าแกแบบอะไรรุนแรงเกินไปหรือเปล่ากลัวป้าจะทำร้ายมันไม่ใช่อะ คนอ่ะอารมณ์ถึงตรงอยู่ตรงนั้นน่ะแบบมันมีอะไรที่เก็บกดอยู่ในความรู้สึกเยอะใช่ป่ะเข้าถึงก็ยากพวกผู้หลักผู้ใหญ่พวกเนี้ยเออพอตอนเนี้ยเห็นผู้ว่าคนเนี้ยเข้าถึงง่ายป้าก็เลย
เข้ามาเลย
จัดใช่ซึ่งก็ได้ผล
ใช่ไหมล่ะ
เออ หลังจากพอผู้ว่าเห็นแกเดือดร้อนมากใช่ไหม
ใช่
ก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะดูแลให้ เออแล้วก็ได้ติดต่อคุณป้าผู้เสียหายเรียบร้อยนะแล้วพอดีก็เลยสอบถามเพิ่มเติมไง
ใช่ใช่เพราะบางคนเนี่ยนะเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าฉากที่เห็นนะคือเขย่าแขนแล้ว
เออ เออ เออนั่นแหละ
อ่า
ก็ ไปสอบถามเพิ่มเติมแกก็เล่าว่าแกไปขายของที่ตลาดแล้วก็เดินก้าวขึ้นรถเมล์ใช่ป่ะเสร็จแล้วขาเนี่ยตกลงไปในท่อซึ่งเนื่องจากท่อเนี่ยฝามันอะผุแกเห็นเป็นฝาท่ออยู่แกก็เลยเหยียบลงไปแต่ไม่นึกเลยว่าเหยียบไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยขาแกจะอำลาจากตัวแกไป
อืม อืม อืม
ลงไปอยู่ในท่อครึ่งหนึ่งขาหัก
อืม ไปเที่ยว อ๋อขาหักด้วยเหรอ
ขาหักดิ
อืม
นั่นแหละพอขาหักเลยต้องรักษาตัวอยู่
อืม
เบื้องต้นค่ารักษาเขาจะคิด 20,000 ถ้ารักษาจนเสร็จจนหาย
อื
แกบอกมีอยู่1,000
ม เออ
รักษาได้ไหมวะ
นั่นแหละ นั่นไงต่อ
สุดท้ายแล้วทางธนาคารเอ้ยไม่ใช่โรงพยาบาล
ซึ่งไม่ต่างกับธนาคาร
โรงพยาบาลเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้แกก็เลยออกอย่างนั้นกลับบ้าน
อืม
ไปก็ไปกินยารักษาตัวเองตามภาษา
อืม
จนตอนหลังเนี่ยทางกทมเอากระเช้ามาให้แล้วก็เอาเงินมาให้เยียวยา 5,000 บาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มีการขอโทษนิดนึงขอโทษนะครับที่ฝาท่อมันผุเลยทำให้คุณป้าตกลงไป
อันนี้เขาพูดเหรอ
ก็เขามีคำขอโทษอยู่ก็ต้องขอโทษแบบนี้แล้วมึงให้ขอโทษยังไงขอโทษเอ้ยป้าขอโทษนะอย่างเงี้ยเหรอ
ใจเย็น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 เดี๋ยว
แล้วก็ขอโทษนะครับถูกเปล่า
อ๋อโอเคครับ
แล้วเขาก็จากไป
แค่นั้น20,000ตอนนี้ก็ได้มา5,000
ไม่ 5,000
ได้15,000ที่เหลืออีก15,000อีก15,000 ที่ไม่ต้องรักษา
ไม่ ได้ไป 5,000 ไม่ไปรักษาตัวเองไงเสร็จแล้วต่อมาเนี่ยส่วนไอ้ประเด็นที่500,000น่ะ
โอเค ทำไมมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
แกก็คงไปคิดไปปรึกษาของแกแต่จริงๆแล้วนะ มันก็สามารถจะคิดได้นะถ้าแบบคิดแบบหลายๆมิติอ่ะ
อืม
แต่คราวเนี้ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่าผู้ว่าเขาตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง
อืม
หลังจากตั้งกรรมการสอบแล้วเนี่ย
ครับผม
เขาก็จะดูว่าจะเยียวยาเพิ่มเติมอะไรยังไงให้เต็มที่ในสิทธิ์ของกทมแต่ตรงเนี้ย <coughs> ขอบอกประชาชนทั่วไปเลยนะว่า
อื ม ว่า
หลายคนก็ยังงงว่าเจออย่างนี้เจอมาเยอะใช่ไหมขับรถไปอยู่เจอ มันซ่อมถนนแต่ว่าไม่มีป้ายบอกตกถนน
เออ
ข่าวออกมาแค่นี้แล้วก็จบ
แน่นอน
ไม่เคยรู้เลยว่าเราจะต้อง
ดำเนินการต่อยังไง
ดำเนิน การต่อยังไงไปฟ้องร้องที่ไหน
ถูกต้องครับ
เรื่องแบบนี้ทุกครั้งทุกที่มันจะมีเทศบาลแล้วก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือศาลปกครอง
สองส่วนแล้วนะ
ทุกคดีที่เกี่ยวกับเรื่องทำถนนอะไรพวกนี้ท่อเอ่ยถนนขุดแล้วก็ตกถนนอะไรแบบนี้นะ
อืม
เกิดจากความประมาทของผู้ก่อสร้างแล้วก็เกิดจากความเลินเล่อไม่ได้ตรวจสอบของเทศบาลอันตรงนี้นะเราต้องไปฟ้องร้องที่ศาลปกครองเข้าไปที่ศาลปกครองไม่ต้องพาทนายไม่ต้องเสียค่าจ้างทนาย
อืม
ไปที่ศาลปกครองแล้วก็ไปอธิบายเรื่องเก็บหลักฐานให้เรียบร้อย
อืม
แล้วเขาจะมีเรื่องให้เราเขียนคำร้องแล้วก็จะมีคนรับเรื่องคอยติดตาม
อืม
ทุกคดีเป็นแบบนี้หมด
นะนี่ก็เป็น
ก็จะมีเรื่องคดีตัวอย่างที่เขามีขึ้นมาแล้ว
อ่ะไหนลุงพูดมาหน่อยสิศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า
เออ มึงอย่าเพิ่งทำเสียงหล่อคือเรื่องของเรื่องเนี่ย <coughs> เขาก็ไปตกท่อ
แชะ
ไอ้ตกถนนเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ไอ้ผู้ก่อสร้างไม่ได้ปิดป้ายไว้ไงเสร็จแล้วก็ขับเพลินเพลินเพลินไปไม่เห็นป้ายขับไป
ไปเตือนใช่ไหม เออแน่นอนสิ
ตกลงไปแล้วเขาก็เสียหายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บก็ไปมีคนแนะนำให้ไปที่ศาลปกครองเนี่ย
ต้องโชคดีนะเนี่ยถ้าไม่มีคนแนะนำเนี่ยนะก็ไม่รู้
มึงรู้ไหมกว่าเขาจะเจอคนแนะนำฟ้องตรงนู้นร้องตรงนี้มั่วหมดเพราะว่าไปที่กทมก็จะได้กระเช้าแค่นั้นน่ะ
เอากระเช้าหน่อยไหม
ถ้าไปที่เทศบาลก็ได้แค่นั้นน่ะ
เอากระเช้าอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเขาไม่พิจารณาต่อว่า เกิดการเสียหายเกิดการบาดเจ็บแล้วจะต้องเยียวยาขั้นตอนยังไง
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
เขาแค่ขอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไปที่ศาลปกครองคดีเนี้ยเขาไปที่ศาลปกครองแล้วก็ให้เรื่องราวรายละเอียดต่างๆทั้งเรื่องใบแพทย์ทั้งอะไรต่างๆเก็บหลักฐานไว้ให้เรียบร้อย
อืม
อย่างที่บอกไม่ต้องมีทนายก็ได้แต่ถ้ามีก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็สามารถจะไปได้เลยนะ
อ่าแล้วเดี๋ยวคนผู้ชมคงจะสงสัยถ้าไม่มีทนายแล้วใครจะมาดูแลตรงนี้แทนเราอะ
หาอะไร ว่า คือเราตามเรื่องของเราเองได้เลยเพราะว่าที่ศาลปกครองอ่ะเขาจะมีคนคอยตามเรื่องให้
อะไรเขาเรียกว่านิติกรศาลเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
เออนี่แหละเขาอาจจะอยากรู้ตรงนี้ไง
เขาจะคอยตามเรื่องให้
อืม
ถ้าเราสงสัยก็สามารถจะปรึกษาทนายอาสาได้ทุกศาลากลางและของจังหวัดจะมีทนายอาสา
ใช่นี่ที่สถานีตำรวจก็มีใช่ไหม
ใช่
อืม
อันดับแรกตรงเนี้ยพอเราไปปุ๊บศาลปกครองยื่นเรื่องอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ศาลปกครองเขาก็จะมีนัดวันพิจารณาเขารับเรื่องก่อนถ้าเหตุผลเหมาะสมเขาก็จะรับเรื่องถ้าไม่เหมาะสมเขาก็บอกให้เราไปเตรียมหลักฐานมาใหม่
อืม
พอเขารับเรื่องเสร็จปุ๊บเขาก็จะนัดวันมาพิจารณา
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ย <coughs> มีบรรทัดฐานที่เกิดขึ้นแล้วเขาขับรถลงไปแล้วก็ไปตกไอ้ทางที่เขาก่อสร้างไม่มีป้ายบอกศาลปกครองพิจารณาอ้าวอ่านคำสั่งศาลเลย
<coughs> เอกชนผู้รับจ้างมีหน้าที่ซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำตามสัญญาจ้าง จึงต้องจัดหาและติดตั้งสิ่งป้องกันอันตรายตามจุดต่างๆให้เพียงพอการไม่ติดตั้งเครื่องหมายหรือสัญญาณไฟเพื่อแจ้งเตือนให้ผู้ใช้ทางทราบว่ามีการซ่อมแซมบริเวณดังกล่าว จึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามสัญญาโดยประมาทเลินเล่อ อืม
ตรงเนี้ย คือศาลปกครองเนี่ยจะไม่ได้ไปสั่ง ไอ้ผู้รับเหมาเนี่ยโดยตรงแต่ว่าจะไปสั่งไอ้ผู้ที่มันเป็นคนจ้างผู้รับเหมาอีกทีหนึ่ง
อ่า ก็คือเทศบาลหรือใครที่เกี่ยวข้อง
ถูกต้อง
อือฮึ
<coughs> ไม่ว่าจะเป็นโยธาหรือเทศบาลหรืออะไรแบบเนี้ย
อ่า
เสร็จแล้วเขาก็จะต้องมีการคิด อันนี้ด้วยนะเราก็ต้องแจ้งไปด้วยนะว่าเราจะเรียกร้องอะไรบ้างหนึ่ง
หนึ่ง
ค่ารักษาพยาบาล
นั่น
สองค่าสูญเสียศักยภาพสูญเสียไอ้
โอเค
ทุกพลภาพที่แบบเราไปทำงานไม่ได้เหมือนเดิมเพราะบางครั้งเนี่ยขาหักแขนหัก งานที่เราทำเนี่ยมันต้องใช้ขาใช้แขน
ใช่
ถึงนายจ้างจะรับเข้าไปทำงานนะแต่ก็คงไม่ได้
อืม
ค่าแรงอะไรเหมือนเดิมเพราะว่ามันทำงานไม่มีประสิทธิภาพ
ใช่
ใช่ป่ะแล้วก็ค่าเยียวยาจิตใจอีก
อืม
เขาก็จะพิจารณาเป็นส่วนๆส่วนๆไป
อืม
ตรงนี้ อาจจะถึง500,000ก็ได้นะถ้าป้าเตรียมข้อมูลพร้อม
ใช่ไหม
ใช่
อืมอ่ะโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนอกจากที่ว่าป้าเขาจะมาเรียกร้องใช่ไหม
เออ ใช่
ชาวเน็ตนี่นะก็แตกเป็นสองเสียงเลยนะลุง
เอาว่าไง
คือเสียงที่หนึ่งนะเขาบอกว่าทำไมป้าอยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมา
<laughs>
เพราะว่ามันอยู่ในยุคของคุณอัศวินใช่ไหม
ใช่
แล้วอยู่ดีๆก็มาโผล่ในยุคของคุณชัชชาติ
อ่า
อ่านั่นแล้วลุงคิดว่ายังไงในความเห็นลุง
ก็ เอาหัวใจของเราเข้าไปอยู่ในหัวใจป้าเราจะทำเป็นป้าก่อน ไอ้ช่วงอัศวินก็มาแล้วมาแล้วก็เจอโอ้ตรงนี้เขาก็นัดไปนัดมานัดไปนัดมาก็กลับไปบ้านไม่เจอสักทีหามันไม่มีโอกาสได้เจอแต่ชัชชาติเนี่ยผู้ว่าคนเนี้ยเขาก็เปิดเผยเขาไปวิ่งเขาก็ไม่ได้มีอะไรล้อมอะไรมากมายเขาก็ไปของเขาคือการเข้าถึงเข้าพบง่าย
อืม อ่า
<coughs> ถ้า คุณชัชชาติท่านผู้ว่าเขาไม่เดินย้อนกลับมาป้าก็ไปเขย่าแขนแกไม่ได้แกเข้ามาหาเอง
อ่า
แกดิ้นรน
<laughs> แกต้องการจะแก้ปัญหาด้วยแหละ
แกต้องการจะดูเอ้ยอะไรเนี่ยป้าแกคงเป็นคนคุยเสียงดังอยู่แล้วไงเอ้ยอะไรงั้นงี้ท่านปลัดไปช่วยเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เฮ้ยอะไรวะก็เข้ามาดูนั่นแหละ
อืมโอเคแล้วมีอีกไอความคิดเห็นอีกอันนึงนะของชาวเน็ตนะ
ว่า
เขาบอกว่าทำไมไม่มีบริการของคุณชัชชาติเลย
ถ้ามีบริการ ถ้ามีการป้องกันที่ดีคุณชัชชาติ
อ่า
จะเป็นยังไง
ก็ไม่มีใครเข้าถึงได้
แล้วตกลงมันดีหรือไม่ดีกับประชาชน
นี่ก็ต้องฝากไว้ให้คิดกันแล้ว
เออ
เลยนะครับผม
นะ
นะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราเป็นอยู่ตรงนั้นจะเป็นยังไง
ใช่ เออ
นะเรื่องทั้งหมดนี่ก็คือสรุปมาคร่าวๆให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยประสบปัญหาแบบนี้เราจะแก้ไขกันยังไง
เออยกตัวอย่างนะผู้นำที่เขาไปซื้อของในตามร้านสะดวกซื้อก็มีนะเว้ย
อืม เออ
เคยเห็นไหมประเทศอังกฤษอ่ะเขาเคยออกข่าวเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
เขาเดินไปซื้อนี่เขาซื้อไอ้พวกมาม่ามานั่งกินอยู่ตรงข้างหน้าเซเว่นเขากิน
เออ
เออไม่เห็นต้องมีบริการดเลย
ใช่ไหมมันอยู่ที่การอะไรเขาเรียก
เออ มันอยู่ที่การบริหารแล้วก็วางตัวของเขาเองอ่ะ
อืม
เพราะเขาเป็นแบบคนแบบชิวๆธรรมดา
อืม
ไม่ได้คิดอะไรมากมันก็โอเคไง
แล้ว ถ้าเกิดเป็นลุง8 ปีที่ตอนนี้กำลังจะกลับมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อลุง
<laughs> โหว่าจะเข้าว่าแต่เข้าถึงเนี่ยเข้าใกล้ยังไม่ได้
ทำไมทำไมทำไม
เออเออทำไม
โอเคครับผม
อันนี้อย่าเพิ่งยังไม่จบ
เฮ้ย
เรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์ที่ดีสำหรับประชาชน
โอเค
ที่ใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวัง แต่บางทีเราระมัดระวังไม่พอเนี่ยพอเกิดอุบัติเหตุเนี่ยต้องมีสติแล้วก็รู้จักใช้สิทธิ์ของตัวเองให้เข้าถึงการแก้ปัญหา
สิทธินะคืออย่างนี้นะสิทธิของเราเนี่ยนะมันมีแต่ถ้าเกิดว่าบางครั้งเราปล่อยปละละเลยมันก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่
เออ เออ เออ
เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยไปนะเราก็ไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดว่าเกิดเราเดินไปตกท่อตรงนี้เราจะไปร้องเรียนที่ไหนเราจะไปบอกใคร
เออได้กระเช้า5,000แล้วมันจบ เพราะอะไรเพราะป้าแกไม่รู้กฎหมายแล้วก็ไม่มีใครแนะนำใช่ไหมหลังจากนี้ใครที่มาดูคลิปนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็จะได้รู้ว่าเออจะไปตรงนั้นตรงนี้ถ้า
ตกท่อแล้วไปไหน
เฮ้ยแต่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เขามีนะ
<laughs> อะไร
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อ่ะแกไปเพจสายไหมต้องรอด เออใช่ไหมอยู่สมุยสายไหมต้องรอดก็ช่วยอยู่กำแพงเพชรสายไหมต้องรอดก็ช่วย
วันนั้น
<laughs> ก็ช่วย
สรุปสายไหมมันไม่ใช่สถานที่แต่มันคือผู้คน
เออนั่นแหละ ตรงเนี้ยดีแล้วที่มีอะไรที่ช่วยๆกันแบบนี้ใช่ป่ะไม่ใช่ปล่อยปะเอ้ยไม่ใช่เรื่องของฉัน
ใช่
เออเป็นสายไหมก็เฉพาะสายไหมไม่ใช่เหมือนกันเพจของเราก็สามารถใครมีอะไรก็มาคอมเมนต์มาช่วยบอกเราก็ชี้แจงได้แล้วก็มีวันนั้นมีที่เขาโดนไอ้เรื่องเห็ด
วันนั้นนะมีคน ฟาร์มเห็ด
เรื่องฟาร์มเห็ดเออเราก็อธิบายบอกเขาไป
แนะนำให้เขาไปจัดการ
เออใช่เราไม่ใช่นักกฎหมายหรอกแต่เราก็หาข้อมูลตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ช่วยบอกเขาไป
รวบรวมมาสังเคราะห์ให้เรียบร้อยว่าจะไปตรงไหนถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด
เออ ใช่มันก็มันเสียเวลา
ใช่
ใช่
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
อ่า